สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูแบงค์คนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะขึ้นหัวข้อใหม่นะครับนักเรียน ซึ่งไม่ได้ยากเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ครับหัวข้อนี้นะครับให้นักเรียนนำหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อนำขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า ห้าสิบแปด เลยนะครับ หัวข้อนี้ก็คือ เรื่องอะไรครับนักเรียน ทศนิยม สองตำแหน่ง ต่อจากเรื่องที่แล้วเนาะก็คือทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง แล้วมันคืออะไรล่ะ เราก็มาเรียนรู้กันเลยนะนักเรียน พิจารณาส่วนที่ระบายสี ก็คือดูรูปนี้เนาะนักเรียน รูปนี้ระบายสีเท่าไหร่เนี่ย แบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกันกี่ส่วน ไหนลองนับซิ โอ้เยอะมากเลยเนาะ ลองหาแนวนอนซิว่ามีกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสิบช่อง แล้วแนวตั้งล่ะมีกี่ มีกี่ช่อง นักเรียนลองนับสิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเหมือนกันเลย แสดงว่าตารางที่ครูวงไว้นี้เนาะ มีทั้งหมดกี่ช่องครับ อ่า สิบคูณสิบ ช่องก็คือหนึ่งร้อยช่อง แต่แรงเงาแค่กี่ส่วนเนี่ย แรงเงาแค่กี่ช่อง แรงเงาแค่ส่วนเดียวก็คือ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย สามารถเขียนเป็นทศนิยม เอ้ย เขียนเป็นเศษส่วนได้ใช่ไหม ก็คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย ทีนี้ ในเรื่องนี้นะนักเรียนทศนิยม เราสามารถเขียนเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเนี่ย อยู่ในรูปทศนิยมได้ด้วย ก็คือ เลขศูนย์แล้วก็จุด แล้วก็เลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่ง ซึ่งไอ้ศูนย์จุดแล้วก็ศูนย์แล้วก็หนึ่งเนี่ย สามารถอ่านได้ว่าอะไรครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม่ยากเลยเนาะ หลักการเหมือนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเลย อ่าแล้วรูปนี้ล่ะครับนักเรียน ก็มีร้อยช่องเท่ากันเลยเนาะ แต่แรงเงาแค่กี่ช่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช่องจากหนึ่งร้อยช่องก็เป็นเศษห้าส่วนหนึ่งร้อย ซึ่งเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยมันอยู่ในรูปเศษส่วนใช่ไหม ครูสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปทศนิยมได้ด้วยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ แล้วก็เลขห้าเนาะ ซึ่งไอ้ศูนย์จุดแล้วก็ศูนย์แล้วก็เลขห้าเนี่ย สามารถเขียนเป็นตัวหนังสือหรืออ่านได้ว่าอะไรครับนักเรียน อ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหมือนข้างบนเลย อ่าไหนไหนลองดูข้อนี้ต่อ รูปนี้ก็แบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยช่องเท่าๆกัน แต่ว่าแรงเงาทั้งหมดกี่ส่วนครับ ไหนลองเราลองนับกันสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดช่องจากหนึ่งร้อยช่องก็คือเศษแปดส่วนหนึ่งร้อย ซึ่งครูสามารถเขียนอยู่ในรูปทศนิยมได้เหมือนกันนะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ แล้วก็แปด ซึ่งมันสามารถเขียนตัวหนังสือหรืออ่านได้ว่าอะไรครับนักเรียน ศ ศูนย์จุดศูนย์แปด พอเข้าใจยังเนี่ยว่า ทำไมนักเรียนทศนิยมสองตำแหน่งเนี่ยตัวส่วนมันเป็นเท่าไหร่หมดเลยครับนักเรียน หนึ่งร้อยหมดเลยเนาะ นี่ก็หนึ่งร้อยนี่ก็หนึ่งร้อย อ่าไม่เชื่อลองดูข้อนี้ อ่าข้อนี้ก็แบ่งออกเป็นหนึ่งร้อย ช่องเท่าๆกันเนาะแต่แรงเงาทั้งหมดกี่ส่วนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เก้าช่องจากหนึ่งร้อยช่องก็คือเศษเก้าส่วนหนึ่งร้อยซึ่งครูสามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็คือเขียนเป็นตัวหนังสือได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า หรืออ่านได้เท่านี้นั่นแหละครับนักเรียน เป็นไงครับไม่ยากเลยเนาะ อ่ะเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นลองไปดูหน้าต่อไปเนาะ จะเห็นว่าพวกนี้นะ มันยังเป็นแบบเบื้องต้นอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูมันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะนักเรียน อ่ะดูข้อนี้เลยครับนักเรียนพิจารณาส่วนที่ระบายสีเนาะจากรูปจากรูปรูปนี้นะ มีส่วนที่ระบายสีมากกว่าสามจริงไหม อ๋อนี่แบ่งออกเป็นกี่ช่องเท่าๆกันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ๋อแบ่งออกเป็นสิบช่องเท่าๆกันแต่แรงเงาเท่าไหร่เนี่ย แรงเงาไปสามช่องแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนาะอีกช่องอีกครึ่งหนึ่ง โอ้แล้วมันจะเขียนยังไงล่ะให้อยู่ในรูปเศษส่วนยังไงเนี่ย จะเห็นว่า อ๋อมัน ทำไม่ได้เนาะ แต่ครูสามารถระบุได้ง่ายๆว่าไอ้ส่วนที่มันระบายสีเนี่ยทำไมครับมันมากกว่า ศูนย์จุดสาม แต่มันน้อยกว่า ศูนย์จุดสี่ เพราะทำไมแมนแรงเงาไม่ถึงสี่ช่องอะ ซึ่งมันทำไมไม่สามารถบอกได้ว่าส่วนที่ระบายสีเนี่ย แสดงด้วยจำนวนใด เพราะทำไมการแบ่งช่องนี้มันไม่ละเอียดพอ ดังนั้นเพื่อให้ง่ายเนาะครูจึงแบ่งจากสิบช่องเนี่ยให้เป็นหนึ่งร้อยช่องดังนี้เลยนะครับนักเรียน เห็นไหม ซึ่งส่วนที่แรงเงาก็เท่าเดิมนั่นแหละแต่แบ่งให้ละเอียดขึ้นจากสิบช่องให้เป็นหนึ่งร้อยช่องสาสามารถแสดงได้เท่านี้เลยนะครับนักเรียน อ่าส่วนที่ระบายสีเนี่ย ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดศูนย์หก ซึ่ง ศูนย์จุดสาม คือส่วนนี้ใช่ไหม อ่าก็คือ ศูนย์จุดสาม คือเท่าไหร่ครับ มันก็คือเศษสามส่วนสิบนั่นแหละส่วนนี้เนาะ แล้ว ศูนย์จุดศูนย์หก คืออะไรล่ะก็คือ แรงเงาหรือระบายสีหกช่องจากหนึ่งร้อยช่อง ซึ่งไอ้ ศูนย์จุดสามหก เนี่ยเขียนเป็นตัวหนังสือได้เท่าไหร่ครับนักเรียน ศูนย์จุดสามหก หรืออ่านว่า ศูนย์จุดสามหก โดย ศูนย์จุดสามหก เนี่ยมีเลขหลังจุดทศนิยม สองตัวดังนั้นเราเลยทำไมครับ เรียก ศูนย์จุดสามหก เนี่ยว่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งพอเข้าใจยัง ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือมีเลขหลังจุดสองตัว พอเข้าใจเนาะนักเรียน สามารถสรุปได้ดังนี้เลยนะครับนักเรียน ทศนิยมสองตำแหน่งมีเลขโดดหลังจุดทศนิยมสองตำแหน่งอ๋อดอกจันไว้เลยห้าร้อยล้านดอก เลขโดดหลังจุดทศนิยมตัวที่หนึ่งเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง แสดงจำนวนว่าเป็นกี่ส่วนในสิบส่วนเท่าๆกัน แสดงว่าอย่างนี้เนี่ยเท่าไหร่ ศูนย์จุดสามหก ศูนย์จุดสาม เลขสามตัวแรกก็คือแสดงว่า เออเป็นสามส่วนในสิบส่วน แล้วอันบรรทัดต่อมาล่ะ เลขโดดหลังจุดทศทศนิยมตัวที่สองเป็นทศนิยมตำแหน่งที่สอง แสดงว่าเป็นกี่ส่วนในร้อยส่วนเท่าๆกัน แสดงว่า ศูนย์จุดสามหก เลขหกนี้ทำไมครับนักเรียน เออ ตำแหน่งที่สองเนี่ยก็เกิดจาก แรงเงาหกส่วนจากหนึ่งร้อยส่วน เออ เป็นอย่างนี้เสมอเลยนะ เป็นอย่างนี้เสมอเลยนะ ก็คือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย จะแสดงว่าจำนวนนะแบ่งออก เออจะว่าจำนวนว่าเป็นกี่ส่วนในสิบส่วน ส่วนทศนิยมตำแหน่งที่สองเนี่ย ก็จะแสดงว่าเป็นกี่ส่วนในหนึ่งร้อยส่วนที่เท่ากันเนาะ พอเข้าใจเนาะนักเรียน อ่ะดูอย่างข้อนี้เลยครับ สามารถเขียนเป็น อ๋อเศษส่วนได้ดังนี้เลยนะ ศูนย์จุดสามหก เนี่ยมีส่วนที่ระบายสีคือ อ่าเศษสามส่วนสิบกับเศษหกส่วนหนึ่งร้อย ซึ่งรูปนี้แหละ มันเกิดจากการทำไม แรงเงา ทั้งสองส่วนนี้ใช่ไหม ดังนั้นจึงเอามารวมกัน ซึ่งการมารวมกันเนี่ยคือการบวกก็คือเกิด ศูนย์จุดสามหก เนี่ยเกิดจาก เศษสามส่วนสิบบวกเศษหกส่วนหนึ่งร้อย จะเห็นว่าทำไมครับนักเรียนตัวส่วนไม่เท่ากัน ทำไงให้เท่ากัน สามารถทำได้กี่วิธีกลับไปที่เรื่องเศษส่วนเนาะ สา- สามารถทำได้สองวิธีก็คือใช้การคูณและการหาร อ่ะการคูณหรือการหาร แต่จะใช้คูณหรือหารล่ะ เออครูแนะนำให้ใช้การคูณเนาะ เพราะมันง่ายกว่าเนาะ ก็คือทำสิบให้เท่ากับหนึ่งร้อยก็คือคูณสิบทั้งตัวเศษและตัวส่วน สามคูณสิบได้สามสิบ สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อย ตัวอะไรเท่ากันแล้วครับนักเรียน ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็ตัวเศษมาบวกกันเลย ตัวส่วนคงเดิมเนาะ ก็คือสามสิบบวกหกได้ สามสิบหก ส่วนหนึ่งร้อยเท่าเดิม แสดงว่า เท่าไหร่ครับนักเรียน แสดงว่า ศูนย์จุดสามหก เนี่ย มันก็เท่ากับเศษส่วนนั่นแหละ แต่เป็นเศษสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อย พอสังเกตเห็นยังนักเรียน ถ้าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งมันจะส่วนด้วยหนึ่งร้อย ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจะเป็นส่วนด้วยสิบ เออ พอเห็นความสัมพันธ์แล้วเนาะ อ่ะเติมคำตอบพวกนี้นะนักเรียนลองไปทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลยเนาะ เก่งมากเลยครับทุกคน